เป็นจังไดคือมานั่งเงียบเหงานั่งหน้าเศร้าคือคนถุกอกทุกใจพราะ่อ,อยเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนชีวิตขาดสนต้องอดทนที่โทนไปโบหัวาชีวิตจะเดินไปทิศทางใดนจิตใจสับสนจนโบหูทางที่จะเดิน ใจหนึ่งคอยกระยาบยิ้ให้จบระดับมหาวิทยาลัยแต่อีกใจหนึ่งก็อีตนเมที่เฮียกหนักมเมอทอนได้พอมีความฮักเต็่ลูก,กนักใจที่เห็นเมมีแต่ความทุกข์โอ้เซียวฮัเจ้ายากคิดหลายให้เป้าหมายในชีวิตเจ้าให้ได้ด้านใจหวงังเอาความทุกข์ของแม่เจ้ามาปุ๊กเป็นพลงังเพื่อให้ถึงคนไฟฝังในวันข้างหน้า แล้วนำพาควนสำเร็จไปให้แม่แม่นแล้วมืเหงา,านั้นเบาได้ดีหลายเมเจ้าจะอับอายถ้าลูนั้นพังฝันแม่เศรษฐกิจอาจจะเยเตมเจ้าก็สู้บ่ยอมถอยเมื่อความสำเร็จมาถึงในวันที่รอคอยการโป้วยความทุกข์ของแม่เจ้าคือความสำเร็จทั้งการศึกษาเจ้าจงยาทิม้มการเฮียนลงกลางคัน เจ้าจงขยนันอกทุนและเฮียนให้ดีที่สุดเมื่อเป้าหมายประสุผลสำเร็จจึงหยุดจุกสิ้นสุดคือเอาใบาปริญญาไปให้แม่เพื่อนเอ๋ยทุกปัญหามันต้องมีทางออกเฮาต้องซอกเฮ็ดเวียกหลายส่องทางการมีงานเพียงแต่ทางเดียวปอแทกตั้งกับเหือหางยาวที่หายหางเสือเฮาเป็นคนมีการศึกษา มันต้องมีหนทางเหือเฮาบ่มีทางอับปังกาบใดที่เฮายังจะสู้ต่อเพราะหามอาห่วงใจฝันฟ้าวิกฤตเศรษฐกิจเฮาต้องสู้ด้วยจิตวิญญาณที่เข้มแข็งเอาความทุกข์มาปดป่วยให้เป็นพลังแห่งแล้วลุกขึ้นมาแข่งขันกับพระว่าเงินเฟ้อด้วยจิตใจและสติปัญญาของคำว่าปัญญาสุนสูภญา